สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ EURO TALK EP ที่ 6 นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับ การเตรียมตัวสอบเข้าเรียนมหาลัยของดนตรีนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ก่อนที่ผมจะเข้าเรียนดนตรีเนี่ย ผมทำอะไรบ้าง ผมหาข้อมูลก่อนว่าที่ที่ผมจะเรียนอ่ะมันต้องใช้อะไรสอบบ้าง ตอนนั้นผมเล็งไว้ว่ามีม.เกษตร แล้วก็ สถาบันดนตรีกัลยา แล้วก็จุฬา3ที่ มันก็จะต้องใช้เกรดเฉลี่ยของเราทั้งหมด 5 เทอมมั้งเทอมในม.ปลายในมัธยมอ่ะจุฬาเข้าไม่ได้ เพราะว่าเกรดไม่ถึง ผมรู้จักแค่ที่เดียวคือเกษตรพี่ผมอ่ะที่เรียนจบจากสังคีตอ่ะ ไปเรียนอยู่เกษตรศาสตร์เยอะมากเลย ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตได้ไปซ้อมกับพี่ๆบ้างเป็นครั้งครั้ง ก็เลย เฮ้ยเดี๋ยวไปสอบเรียนอยู่นี่แหละเดี๋ยวเรียนอยู่เกษตรกับพี่ๆนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญ สถาบันดนตรีกัลยาเนี่ยเปิดก่อน ผมก็ดันติด แล้วมันต้องรายงานตัว มันก็ต้องจ่ายค่าแรกเข้าอ่ะ แล้วพ่อผมก็บอกว่า ก็เรียนอยู่นี่แหละ ผมก็เลยได้มาเรียนอยู่กัลยา แล้วผมเตรียมตัวยังไงก่อนไปสอบบ้าง คือตอนนั้นผมโชคดี เพราะว่า เพลงที่ผมจะเอาไปใช้สอบมหาลัยอ่ะ ตอนนั้นมันมีรายการที่ว่าชื่อว่า OBEC Competition เปิดแข่งสำหรับการบรรเลงเดี่ยว คือการโซโล่อ่ะ เปิดแข่งโซโล่ สำหรับเยาวชนก็คือให้เยาวชนได้ไปแข่งกันในรายการนี้ ผมก็ เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปแข่งด้วย ก่อนที่จะสอบอ่ะ ผมซ้อมทุกวันเลิกซ้อม ซ้อมวงโยเสร็จปุ๊บผมซ้อม กลับดึก พรุ่งนี้เช้ามาไม่เรียนผมก็ซ้อมคาบว่างผมก็ซ้อม ซ้อมส่วนตัวด้วย ซ้อมเพลงที่จะสอบด้วย ซ้อมอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆทุกวันซ้อม ผมจำไม่ได้ว่าวันหนึ่งน่าจะมี 7-8 ชั่วโมงอ่ะอย่างต่ำอ่ะต้องซ้อมผมก็ฟังเพลง ฟังเพลงทุกวัน ฟังเพลงที่จะต้องเล่นนะไม่ใช่ฟังเพลงไปเรื่อยเปื่อยผมฟังเพลงที่ผมจะเล่นจะซ้อมอยู่เนี่ยผมฟังทุกวัน กลับบ้านก็ฟังก่อนนอนก็ฟังอาบน้ำก็ฟัง ตื่นเช้ามาไม่ได้ฟังเพราะว่าตื่นสายต้องรีบไปโรงเรียน mock audition เล่นบ่อยๆ พยายามเล่นมันจนแบบผมจำโน้ตได้อะเล่นจนผมแบบ ไม่ต้องดูโน้ตแล้วตอนสอบ แล้วก็พยายามเล่นให้รุ่นพี่ ผมว่า พยายามไปอ้อนวอนรุ่นพี่ หรือแบบอาจารย์ที่ผมรู้จัก เพื่อเล่นให้เขาฟังให้เขาคอมเมนต์ให้คำแนะนำให้เรากลับมาซ้อมได้อีก ก่อนที่จะไปถึงวันสอบนะ สิ่งที่เขาจะวัดก็คือมีเพลงช้า เพลงเร็ว แล้วก็อีทูดตอนนั้นผมเลือกอีทูดในโบด็อกนี่ของทบนน่าจะรู้จักกันดีนะ เป็นแบบโบด็อกนี่บทฝึกหัดโลชูที่เราเรียกกันนั่นแหละเสร็จ part performance อ๋อ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน การสอบแสดงอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ การ วัดว่าเราเก่งหรือไม่เก่งเว้ยเขาจะวัดว่ามีพื้นฐานการเล่นเครื่องดนตรีที่เราใช้สอบอะประมาณไหน มีความเข้าใจการใช้เครื่องดนตรีหรือวิธีการควบคุมเครื่องดนตรีของเราเรามีทักษะมากขนาดไหน อะไรอย่างนี้มากกว่าตอนสอบนะมันไม่ใช่การแข่งขัน เขาไม่ได้มาวัดว่า เก่งมากเทพจัดเป็นลูกเทพเจ้าลงมาอะไรอย่างเงี้ย บางทีการเรียนมันไม่ได้ต้องการคนที่เก่ง โรงเรียนหรือมหาลัยเขาต้องการคนที่เขาคิดว่าเขาจะ สอนเราได้ คนที่แบบดูแล้วแบบอนาคต เราสามารถ ช่วยเด็กคนนี้ให้มันเก่งขึ้นได้ Musicianship นี่คือทักษะของนักดนตรี อย่างแรกคือสอบทฤษฎี ทฤษฎีก็ทั่วไป เป็นพวกแบบเบสิกทฤษฎีดนตรี เช่น เขาไม่ได้ถามตัวดำเท่ากับเท่าไหร่ ตัวขาวเท่ากับเท่าไหร่ เขาถามว่าอันนี้คอร์ดอะไร จะมาเป็นตัวเลขหรือมาเป็น โน้ต ถามว่านี่คอร์ดอะไร คอร์ดนี้ พลิกกลับครั้งที่เท่าไหร่ เสร็จปุ๊บไป part ear part ear นี่ยากสำหรับผมมากเลย เพราะว่าผมไม่เคยฝึก part นี้มาเลย เคยฝึกร้อง แต่ไม่เคยฝึกฟังจริงๆอ่ะ แต่มันก็ดันโชคดีที่แบบ ตอนเด็กๆผมกดเปียโนซ้อมบ่อย กดเปียโน warm mouthpiece กดเปียโนเล่นสเกลแล้วก็เป่า mouthpiece อะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นแบบเข้าไปสอบอย่างเงี้ยเขาให้นั่งหันหลัง อาจารย์ให้นั่งหันหลัง แต่เขาจะกดเปียโนให้เราทายว่ามันเสียงอะไร เขาจะกดตัวแรกมาก่อน ปัง แล้วกดอีกตัวปัง แล้วก็ถามเราว่าคู่อะไร เป็น major หรือ minor หรือ perfect หรือ augmented หรือ dim อะไรพวกเนี้ย หรือกดคอร์ดกึ่ง นี่คอร์ดอะไร major หรือ minor มันเป็นอารมณ์นั้นอะ ear part นี้มีลองให้ลองนิดนึง อารมณ์เหมือนลองร้อง โน้ตตัวนี้ไปหาตัวนี้ซิอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ยากมากตอนร้อง แต่ตอนฟังเนี่ยโหบรรลัยเลยแม่งยากจัด แต่แบบคู่สามเงี้ยผมยังตอบไม่ได้เลยตอนนั้นนะคู่สี่อ่ะปอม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 ตอบไม่ได้ เพราะว่า เราไม่เคยฝึกฟังเราไม่เคยจำว่าไอ้ปอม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 เนี่ยคือข้อคู่สี่นะอะไรแบบเนี้ยมันแบบ เราไม่เคยฝึกมาก่อนแล้วมันก็ทำให้เราแบบตื่นเต้นเชี่ยแม่งเกิดอะไรขึ้นวันนี้ยากจัด part สุดท้ายตอนสอบที่ผมสอบคือ part ประวัติดนตรี ประวัติดนตรีเนี่ย โหบรรลัยกว่าเดิมอีกที่โรงเรียนมีสอนนะแต่ว่าไอ้ที่อยู่ในเล่ม ประวัติดนตรีเล่มของแบบ กระทรวงศึกษา แม่งใช้ไม่ได้เลย คือแบบ หนังสือในนั้นแม่งไม่รู้มันพูดอะไรอ่ะ ทำไมผมไม่สามารถเอาความรู้ในนั้นไปสอบได้เลย ผมไม่รู้มันผิดที่ผมอ่านไม่ดีหรือเปล่านะถามง่ายๆเลยนะถามว่าแบบ โมซาร์ทอยู่ยุคอะไร บีโธเฟนอยู่ยุคอะไร วากเนอร์คือใครอะไรเงี้ย ชานนี่คืออะไรเพลงคลาสสิกมีเพลงอะไรบ้างเขาก็จะมี choice มาให้เราก็เลือกตอนนั้นผมตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแบบบีโธเฟนอยู่ยุคไหนโมซาร์ทอยู่ยุคไหนบ้างแบบอ๋อเละเทะโชคดีมั้ง ที่แบบ part อื่นๆผมบุญเยอะมันก็เลยดึงขึ้นมาได้แล้วก็ผ่านเข้าไปเรียนได้ถึงเกณฑ์ที่เขายอมรับได้ มาถึงค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ตอนมหาลัยนะคือโชคดีว่าผมได้ทุนที่ผมเรียนผมก็เลยได้จ่ายแค่ 17,500 ถ้าเกิดผมไม่ได้ทุน จริงๆอ่ะผมต้องจ่ายเทอมแล้วต้องบวกไปเพิ่มอีก 75,000 ถ้า 75,000 บวก 17,000 ได้เท่าไหร่ 17,500 อ่ะ 75,000 ใช่ไหมเป็น 80,000 87,500 ผมต้องเรียนเท่าไหร่4 ปี 8 เทอมอ่ะ รวมๆแล้วคือ 740,000 แบบโอ้โห ผมเรียนดนตรี 740,000 บาทโคตรแพง ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ประมาณนั้นของค่าเรียนส่วนตอนอยู่หอก็ตกเดือนละ 3,000 ผมอยู่แบบถูกสุดอะไม่มีแอร์อะไรเงี้ย ก็ อยู่ให้ใกล้สถาบันที่สุดจะได้เดินทางสะดวกแต่ว่าที่สถาบันดนตรีกัลยามันมีทุนให้เรา ตอนผมเรียนผมจำไม่ได้ว่าเขาให้ทุนทุกคนอะแบบถ้าไปทำกิจกรรมมา อะไรก็ได้นะแข่ง ไปงาน festival หรือว่า audition ผ่านเข้ารอบสุดท้าย หรือไปแคมป์ต่างประเทศ audition ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีทุนให้ต่างหากทุกคนผมจะ เทอมละ 20,000 หรือปีละ 20,000 ถ้าผมจำไม่ได้ แต่ว่าผมจำได้ว่าผมใช้ทุกเทอมใช้คุ้มอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับค่าใช้จ่ายมันอาจจะตกใจตัวเลขหน่อยแต่ผมโชคดีผมได้ทุนใครไม่อยากเรียนเสียตังค์เยอะ แต่อยากได้คุณภาพดีๆแนะนำว่าให้ไปเรียนที่กัลยา อุปกรณ์มันดี มันใหม่ด้วยคุ้มผมว่าไปเรียนแล้วก็คุ้ม สู้ๆถ้าอยากไปเรียน แต่ละมหาลัยมันจะไม่เหมือนกันไปเช็ค ข้อมูลนั้นจากตัวมหาลัยให้แน่ชัดอีกทีหนึ่งอะ ว่าเขาเริ่มสอบวันไหน ต้องใช้อะไรสอบบ้างต้องเสียค่าสมัครสอบเท่าไหร่มี port ไหมพยายามเก็บข้อมูล ของเราไว้ให้เยอะที่สุด จด หรือถ้ามาเป็นแผ่นก็เก็บ อะไรเงี้ยแล้วถึงเวลาจริงๆอ่ะมันจะต้องใช้สิ่งพวกนี้แหละ เพื่อเอามาเขียนเป็นประวัติงานผลงานของเราว่าเราทำอะไรบ้างเลยเคยผ่านอะไรมาบ้าง เลือกที่เรียนโดยการแบบเลือกอาจารย์ major ก่อน เพราะว่าเราต้องอยู่กับอาจารย์คนนี้ไปทั้งหมด 8 เทอม 4 ปี อาจารย์เรามีผลมีอิทธิพลต่อการเล่นเราเยอะมาก วิธีการเล่น วิธีความคิด สไตล์การเล่น เราชอบใครเล่นแบบไหน ไปเรียนกับคนแบบนั้น ไปเรียนกับอาจารย์คนนั้น พี่อยากให้เราลองศึกษาตัวมหาลัยด้วย ตัวอาจารย์ด้วย หลักสูตรด้วยว่าเราเรียนจบไปแล้วเนี่ย เราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย ที่นี่เขาจะสอนอะไรเราบ้าง จะสอนเราเล่นอย่างเดียวเลยหรือเปล่าสมมติพี่ไม่รู้เลยว่าจบมาเราต้องทำอะไรกินอะงงปะ ก็คือไปเรียน perform มันก็คือมองได้เห็นแค่มุมเดียวว่าเอ้ยเราจบไปเราต้องเล่น จบไปเราต้องเป็นครู แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีทางเลือกให้เราอีกเยอะมากสำหรับการเรียนดนตรีอ่ะ แต่เราแค่มองมันแค่มุมเดียวว่าเอ้ยเราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่น ว่างานเล่นไม่เยอะขนาดนั้นอ่ะอย่าลืมดิว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดในโลกนี้ถูกไหม แล้วยิ่งในไทยเราก็ไม่ได้เก่งที่สุดในไทยว่าเก่งที่สุดมันอาจจะมีแค่คนเดียวถูกไหมสมมติงานมันมี3งาน ทำไงในประเทศไทยมีคนเก่งที่สุดคนเก่งที่สุดมันเอาไปแล้ว1งาน เหลืออีก2งาน ก็คือคนเก่งรองลงมากับคนเก่งลงมาแล้วถ้าเราไม่ได้เป็น1ใน3ในประเทศไทยอย่างนั้นนะ แล้วเราจะทำยังไงเราจะกินอะไร มันมีวิธีที่จะเลี้ยงชีพอีกเยอะมากและหลักสูตรมหาลัยเขาจะสอนเรื่องพวกนี้หรือเปล่าบางมหาลัยสอนบางมหาลัยไม่ได้สอนพี่ว่ามันสำคัญไม่งั้นมันจะทำให้เด็กดนตรีจบใหม่มาแล้วแบบ มองดนตรีแย่แบบไอ้เหี้ยเรียนไปแม่งก็ไม่มีงานทำเรียนทำไมวะอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันมีทางเลือกเยอะมากเราแค่ อย่ายอมแพ้กับความฝันของเราด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำ หวังว่าบางเรื่องมันจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้โอเคไหม บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ เจอกันครับทุกคน